ภูลังกาลับแลเมืองพญานาค เมื่อหลวงปู่ตองมาอยู่ที่ถ้ำชัยมงคลภูลังกา ในปีพุทธศักราช 2535 ท่านก็ได้ทำทางขึ้นไปตามมีตามเกิด ช่วงไหนที่สูงชันอันตรายหวาดเสียว ก็ทำบันไดไม้พาดไว้อย่างง่ายๆ พอให้ไต่ขึ้นไปได้ ใครที่ร่างกายอ่อนแอขึ้นไม่ได้เลย ขนาดคนหนุ่มๆ ร่างกายแข็งแรงขึ้นไปก็หอบแฮกๆ ไม่อยากขึ้นไปอีกเป็นครั้งที่สอง แต่หลวงปู่ตองสามารถขึ้นไปได้สบายมาก ทั้งๆที่อายุได้ 60 ปีแล้ว ร่างกายยังแข็งแรงเหมือนกับคนหนุ่ม ท่านแบกถุงปูนครั้งละ 2-3 ถุงขึ้นไปวันละหลายเที่ยว สร้างเจดีย์สูง 13 เมตร สำหรับบรรจุอัฐิธาตุของพระอาจารย์วัง และปั้นรูปพระพุทธรูปหลายองค์ หลวงปู่ตองเปิดเผยวิธีการแบกถุงปูนถุงทรายขึ้นภูลังกาว่า ใช้วิธีทำจิตใจให้เป็นสมาธิ โดยกำหนดลมหายใจเข้าออกแบบอานาปานสตินั่นเอง เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว ร่างกายจะเบาหวิวเหมือนปุยนุ่น สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไว แบกถุงปูนซีเมนต์และถุงทรายขึ้นไปได้สบายๆ วิธีทำตัวเบาของหลวงปู่ตองนี้ฟังแล้วง่าย แต่ทำจริงๆยาก เพราะการทำจิตให้เป็นสมาธินั้น ไม่ใช่ทำกันได้ทุกคน ต้องเป็นคนมีบุพวาสนาบารมีสนับสนุน ถึงจะทำสำเร็จ วิธีทำตัวเบาของหลวงปู่ตองนี้ คล้ายกับวิชารูปเบาของบรรดาพระกรรมฐานสมัยโบราณ คือต้องบริกรรมภาวนาจนจิตนิ่งแน่วเป็นสมาธิ เกิดอาการตัวเบาลอยตัวได้ สามารถที่จะลอยตัวขึ้นไปบนต้นกล้วย แล้วเดินเล่น นอนเล่นบนก้านใบตองกล้วยได้ โดยที่ก้านกล้วยไม่หักแต่อย่างใด เมื่อขึ้นไปอยู่ถ้ำชัยมงคลภูลังกาแล้ว หลวงปู่ตองก็ลงมือบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ปั้นพระพุทธรูปและซ่อมแซมพระพุทธรูป ซ่อมแซมถ้ำและเพิงผาผุพัง สร้างพระเจดีย์ขึ้นมาใหม่ บนยอดเขาเทปูนทำสะพานขนาดเล็ก 6 ทำความสะอาดบริเวณเขตสงฆ์ ความขยันขันแข็งเอาจริงเอาจังกับงานบูรณปฏิสังขรณ์นี้ คงจะเข้าตาสิ่งลึกลับหรือเทพพรหมและผีสางเทวดาทั้งหลายที่เฝ้าจับตามองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในวันหนึ่งต่อมา ก็ส่งทูตมาหาเป็นทูตพิเศษที่ไม่ธรรมดา ทูตที่มาหานี้เป็นงูจงอางขนาดยักษ์สองผัวเมีย ลำตัวใหญ่ ขนาดต้นเทียนพรรษาขนาดใหญ่ หรือขนาดโคนขาของผู้ใหญ่ มีความยาวมาก ใครเห็นแล้วจะต้องขนหัวลุก ตกใจกลัวเป็นลมหรือช็อกตาย งูจงอางยักษ์ทั้งสองนี้ มาหาหลวงปู่ตองในถ้ำชัยมงคล ขณะที่ท่านทำวัดสวดมนต์ มันผงกหัวแสดงความเคารพ แล้วก็แผ่พังพานยืดลำตัวขึ้นสูงเป็นวา และผงกหัวทำความเคารพอีก จากนั้นก็กกตัวที่มุมถ้ำไม่ยอมไปไหน มองดูท่านเฉยๆ ไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรอีก ท่านรู้ด้วยจิตว่าไม่ใช่งูจงอางธรรมดา เพราะมันใหญ่โตผิดงูจงอางที่เคยเห็น มันคือพญานาคแปลงร่างมาเป็นงูจงอางยักษ์ เพื่อทำหน้าที่อารักขาถ้ำชัยมงคล และเจดีย์ใหญ่ที่สร้างขึ้นมาใหม่ หลวงปู่ตองเล่าให้ท่านเจ้าคุณราชเมธากรฟังว่า เขามาแปลก มาอยู่กับผมในถ้ำ เมื่อถึงเวลาหากินก็พากันเลื้อยออกไปหากินข้างนอก แล้วกลับมานอนในถ้ำ บางวันก็เข้าไปนอนในรูโพรงถ้ำ วันหนึ่งมีญาติโยมขึ้นมาหาผม มีเด็กหนุ่มรุ่นคะนองมาด้วยกัน 2-3 คน พวกเด็กวัยคะนองวิ่งเล่นที่พระลานหิน แล้วเอาก้อนหินขว้างเล่นลงไปทางหน้าผาบ้าง ขว้างลงไปในหุบเหวป่าไม้บ้าง เป็นที่สนุกสนานไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้ว่าภูลังกาเป็นแดนอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์ ทำให้เจ้าป่าเจ้าเขาโกรธ หลวงปู่ตองเว้นระยะ แล้วเล่าต่อ พญางูจงอางยักษ์สองผัวเมียได้เลื้อยปราดออกไป จากถ้ำชัยมงคลส่งเสียงร้องอย่างน่ากลัว เลื้อยพล่านไปทั่วพลังหินบนยอดภูลังกา แผ่พังพานคุกคาม ผมเห็นท่าไม่ดี กลัวมันจะไล่ฉกกัดพวกเด็กๆ จึงได้ร้องห้ามไว้ไม่ให้ทำอันตราย เพราะเด็กวัยคะนองไม่รู้ประสีประสาอะไร อัศจรรย์มาก งูจงอางยักษ์ทั้งสองเชื่อฟังผม ยอมเลื้อยกลับเข้าถ้ำ แสดงถึงมันฟังภาษาคนรู้เรื่อง ผู้เขียนได้นมัสการถามบ้าง ว่าพวกเด็กขว้างก้อนหินเล่นมีความผิดอย่างไร หลวงปู่ตองตอบว่า ตามหน้าผาก็ดี ตามซอกเขาหรือตรอกผาก็ดี หรือตามหมู่ไม้ใหญ่น้อยในหุบเหวข้างล่างก็ดี เป็นบ้านเป็นเมืองของชาวบางบทลับแล หรือคนธรรพ์ เป็นบ้านเป็นเมืองของยักษ์ เป็นบ้านเป็นเมืองของภูตผีปีศาจ เปรตอสุรกาย บ้านเมืองหรือภพภูมิของพวกนี้ มันสลับซับซ้อน มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น มันซ้อนกันอยู่ เหมือนเอากระดาษซับกระดาษเสริมมาสักแผ่นหนาๆ แล้วเราเอาน้ำสีต่างๆ หยอดลงไปบนกระดาษเสริม สีต่างๆเหล่านั้นก็จะอยู่รวมตัวกันได้ในกระดาษซึมนั้น ฉันใดก็ฉันนั้น ภูมิภพหรือแดนอยู่อาศัยของพวกวิญญาณก็อยู่กันได้อย่างสลับซับซ้อนเช่นกันนั่นแหละ เพียงแต่เรามองไม่เห็น แต่ถ้าพวกเขาอยากให้เราเห็น เขาก็จะทำให้เราเห็นได้ เมื่อพวกเด็กขว้างก้อนหินไปก็ถูกบ้านเรือนของพวกชาวบางบทลับแล เขาก็ไม่พอใจ หลวงปู่เคยเข้าไปในเมืองลับแลหรือไม่ ผู้เขียนถามอีก หลวงปู่ตอบว่า เคยเห็นบ้านเมืองของชาวบางบทลับแลอยู่เสมอ เพราะชาวลับแลเปิดให้เห็น แต่อาตมาไม่ได้เข้าไป เหตุใดหลวงปู่ไม่เข้าไป ผู้เขียนถาม ถ้าเป็นบุคคลอื่นอาจจะอยากเข้าไปเมืองลับแล แต่สำหรับตัวอาตมาแล้ว ไม่อยากเข้าไปเลย ความรู้สึกลึกๆ ในใจได้เตือนว่าถ้าตัวเรายังมีภูมิจิต ภูมิธรรมน้อยอยู่ หากเข้าไปเมืองลับแลแล้วอาจจะได้รับภัยอันตรายอย่างลึกลับ ภัยอันตรายอย่างลึกลับหมายถึงอะไร ผู้เขียนถาม หลวงปู่ตอบ พวกลับหรือบางบทมาตามอาตมาอยู่บ่อยๆ มักจะมาตอนค่ำมืดแล้ว ถ้าลับแลนุ่งขาวห่มขาว เป็นพวกบวชแล้วถือศีล10 ข้อ เรียกตัวเองว่าดาบสหรือมุนี เป็นนักพรตคล้ายฤาษี ถ้าแต่งตัวธรรมดาเหมือนชาวไร่ชาวนา แสดงว่าเป็นพวกลับแล ยังทำมาหากินเหมือนชาวบ้านทั่วไป แต่ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ถ้ารูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำหรือผิวดำ เป็นพวกพญานาคแปลงตัวมาเป็นมนุษย์ ภพภูมิของพญานาคและภพภูมิของชาวลับแล เข้าไปมาหาสู่กันได้ ถ้าชาวลับแลผิวขาวเป็นอีกเผ่าหนึ่ง ที่มีบุพกรรมข้องเกี่ยวกับมนุษย์ที่มีผิวขาว เช่น ผู้ไทย ลาวโซ่ง ชาติจีน ชาติยวน เป็นต้น โลกของชาวลับแลก็คือโลกของวิญญาณหรือโอปปาติกะ เมื่อเราเป็นพระประพฤติพรหมจรรย์เข้าไปในโลกของชาวลับแล โอกาสที่จะถูกทดสอบของเลือกพรหมจรรย์มีมาก เป็นต้นว่าเอาลาภสักการะเพชรนิลจินดา สร้อยแหวนเงินทอง สมบัติโบราณมาถวาย เอาสาวงามมาคอยปรนนิบัติ หรือให้แม่ชีสาวๆสวยๆมาอยู่ใกล้ชิด เอาสุรายาฝิ่นมาถวายอะไรๆเหล่านี้ ถ้าพระเผลอไผลขาดสติไป แต่ต้องเข้าไปโดยไม่รู้ว่าเป็นเหยื่อล่อก็จะถูกชาวลับแลลงโทษ หมดโอกาสจะได้กลับออกมา หลวงปู่ตองเล่าต่อไปอีกว่า ชาวบางบทลับแลเคารพนับถือพระภิกษุสงฆ์ ชอบฟังธรรมะ เชื่อในธรรม ชอบประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลกินในธรรม ไม่อยากได้ทรัพย์สินเงินทอง อยากได้แต่ธรรมะ อยากสำเร็จธรรมะ อยากไปเกิดในภพภูมิสูงๆขึ้นไป ชาวลับแลพากันขบขันที่มนุษย์ทั้งหลายอยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากรวย อยากสวย อยากมีชื่อเสียงเกียรติยศ อยากใหญ่ อยากดัง อยากมีอายุยืนยาว ไม่อยากแก่เฒ่า ชาวลับแลบอกว่า ชาวโลกมนุษย์มีกิเลสตัณหาความโลภมากยิ่งนัก หลงไหลยึดถือในสิ่งสมมุติ เมื่อตายไปก็เอาอะไรไปด้วยไม่ได้ ผู้เขียนได้เรียนถามอีกว่า กระผมเคยได้ยินได้ฟังมาจากปากของปราชญ์ผู้รู้บางท่าน ได้ให้อธิบาย เรื่องของลับแลว่า ชาวลับแลหรือบางบทก็ดี พวกคนธรรพ์ในป่าในถ้ำก็ดี เป็นเทวดาชั้นต่ำ อาศัยอยู่บนพื้นดิน ปะปนกับมนุษย์เรา มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณหยาบเหมือนมนุษย์ ทำมาหาเลี้ยงชีพเหมือนมนุษย์ แต่ถือศีลธรรมเคร่งครัดมาก มีหิริโอตตัปปะละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อบาป วิบากกรรมแต่หนหลังทำให้เกิดเป็นพวกลับแลหรือคนชั้นต่ำ แต่ก็ยังอยู่ภายใต้การปกครองของเทพเจ้าชั้นสูง ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาโลกมนุษย์อยู่ทิศตะวันออก ไม่ทราบว่าเรื่องนี้เป็นจริงหรือเท็จ หลวงปู่ตองตอบว่าบางบทลับแลเป็นเมืองลึกลับ อาตมารู้น้อยตอบไม่ได้ ผู้เขียนจึงขอถามเรื่องพญานาคอีก พญานาคมีจริงเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์วิเศษ หลวงปู่เคยเห็นหรือไม่ หลวงปู่ตอบว่าก็งูจงอางสองผัวเมียในถ้ำชัยมงคลนั่นแหละ คือพญานาค พวกบังบดลับแลเป็นคนบอกว่า งูจงอางสองผัวเมียคู่นั้น เป็นพญานาค อยู่ภูลังกามานานหลายหมื่นปีแล้ว เป็นสหายของพระอาจารย์วัง ฐิติสาโรผู้ล่วงลับมรณภาพไปแล้ว ดวงวิญญาณของพระอาจารย์วัง ได้สั่งให้พญานาคทั้งสอง มารักษาถ้ำชัยมงคล และรักษาอาตมา นอกจากพญานาคทั้งสอง ที่แปลงร่างเป็นงูจงอางมา หลวงปู่เคยเห็นพญานาคตัวอื่นๆไหม ผู้เขียนถาม หลวงปู่ตอบว่า เห็นบ่อยไป เป็นงูสีแปลกๆ ตัวใหญ่ก็มี ตัวเล็กก็มี มากันเป็นสิบเป็นร้อย เลื้อยเข้ามาออกถ้ำทุกวัน ที่เลื้อยเล่นเพ่นพ่านอยู่บนพลาหิน บนยอดภูลังกาก็มีเยอะ พอค่ำมืดลง พวกเขาก็แปลงกายเป็นมนุษย์ มาสนทนาธรรมด้วยจึงรู้ว่าเป็นพญานาค ผู้เขียนจึงถามต่อไปว่า จะทำอย่างไรถึงจะพบเห็นพญานาค และชาวลับแลคนธรรพ์ได้ โดยไม่ได้รับอันตราย หลวงปู่ตองนิ่งอึ้งชั่วขณะ ก่อนตอบว่า เรื่องนี้มันไม่ง่ายนะ เป็นเรื่องยากมาก มันมีเหตุปัจจัยสนับสนุนหลายอย่าง จึงจะได้ประสบพบเห็นเป็นต้นว่า เคยมีความเกี่ยวข้องผูกพันกันมาก่อนในชาติปางก่อน อาจจะเคยเป็นญาติสนิทมิตรสหายกัน อาจจะเคยเป็นบิดามารดาหรือครูบาอาจารย์กันมาในปางก่อน หรืออาจเคยเป็นคู่ครองกัน อาจจะเคยตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมกัน เคยสนับสนุนค้ำชูกันให้เจริญรุ่งเรือง หรืออาจจะมีภาระหน้าที่ผูกพันกันบางอย่าง หรือเป็นศัตรูคู่แค้น จึงจะได้พบกัน ผู้เขียนจึงถามต่อไปอีกว่า อย่างพระธุดงค์ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยหรือขอรับ หลวงปู่ตองตอบว่า ถูกแล้ว พระธุดงค์ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยชาติปางก่อนมาสนับสนุน จึงจะสามารถพบเห็นพญานาคและชาวลับแลได้ ถึงแม้จะเป็นพระธุดงค์ผู้แก่กล้าในฌานสมาบัติ แต่ถ้าไม่มีบุพกรรมเกี่ยวข้องกันมาก่อน ก็ไม่มีทางจะได้พบเห็นพญานาคและชาวลับแล สำหรับคนมีบุพกรรมเกี่ยวข้องผูกพันกันนั้น แม้จะเป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดา หาเช้ากินค่ำก็สามารถพบกับพญานาคและชาวลับแลได้ มีตัวอย่างหลายรายแต่ไม่อยากพูดถึง หลวงปู่ตอง ถ้ำชัยมงคลภูลังกา มีเรื่องผูกพันกับพญานาคและชาวลับแลอีกมากมาย เป็นเรื่องลึกลับมหัศจรรย์ ท่านบอกว่า เล่าให้ใครฟังไม่ได้ เพราะเป็นความลับของฟ้าดิน ขืนเปิดเผยไปจะเกิดอาถรรพ์ฟ้าดิน ลงโทษเอาได้ง่ายๆ ชนิดคาดไม่ถึง อย่างเมื่อไม่นานมานี้ฟ้าคะนองเกิดพายุถล่มภูลังกา ฟ้าได้ผ่าเปรี้ยงลงมาที่หม้อแปลงไฟฟ้า ห่างจากหลวงปู่ตองประมาณ2 วา ท่านสลบไปหลายชั่วโมง จีวรถูกไฟไหม้หมดแต่ไม่ตาย กลับฟื้นคืนชีวิตมาได้อย่างน่าอัศจรรย์เหลือเชื่อ และนั่นก็คือเรื่องราวของภูลังกา ลับแลเมืองพญานาค ที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่เราจะได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ